สวัสดี อันนี้ที่เห็นก็เป็นล้อของ Yamaha SR นะครับ 400 เป็นดุมดรัมนะครับ ดุมดรัมทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นดุมหน้านะครับ ครั้งแรกที่ผมเห็นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วก็ มีความประทับใจในความใหญ่โตมโหฬารของดุมหน้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วดุมหน้าเขาเนี่ยจะมากับล้อ 18 นิ้ว อันนี้ผมไปหาวงล้อ 19 นิ้วมาใส่นะครับ อันนี้ก็ เก่าเก็บ แต่อันนี้ก็ไปทำสี powder coat มาก็ดูเอาแล้วกันฮะ เนี่ย powder coat ร้านไอ้ฟิวชั่นเนี่ย ไอ้นิวอะไรทำออกมานี่ส้นตีนมาก อุ้ยหยาบคายขอโทษครับ <laughs> ก็เก็บไว้ดูนะมันที่ระลึกไป นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาขี่ SR อีกไหม อันนี้ว่าที่เรา ทำคลิปออกมาให้ดูในครั้งนี้ผมจะพูดถึงเรื่องผ้าเบรกนะครับ ดุมดำเนี่ยมันก็จะมีด้านในเป็นพื้นผิวสำหรับ Break นะฮะ เวลากด Break เนี่ยผ้าเบรกมันก็จะทางออก นะครับ คราวนี้ว่าประเด็นที่จะมาคุยให้ฟังเนี่ย อยากให้ใช้ผ้าเบรกแท้นะฮะ อย่างตัวเนี้ย ก็มีคนเบิกของแท้จากญี่ปุ่นมาขาย นะครับ เพราะอะไรถึงอยากให้ใช้ของแท้ มาดู ของเทียบนะครับ มาดูของเทียบกัน อันนี้ก็เป็นดุมผ้าเบรกหลังนะครับ อันนี้เราก็ต้องล็อกเอาไว้ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฝามันจะหายนะครับ อันนี้เป็นดุมเทียบนะครับ ผมก็เก็บเอาไว้ใส่คันนี้ เพราะว่าตอนขายรถไปผมก็ให้ผ้าเบรกแท้ ให้ผ้าเบรกแท้ล้อที่ สมบูรณ์ใส่รถไปนะครับ เวลา เราใส่ผ้าเบรกใช่ไหมฮะพอเวลาเรา Break ปุ๊บเนี่ยถ้าสมมุติว่าผ้าเบรกที่คุณภาพไม่ดีเนี่ยมันจะกินดุม มันกินดุมตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ยมันสึก ถ้ามันสึกมาก มากๆ มันก็จะ Break ไม่ค่อยอยู่ เพราะว่า ผ้าเบรก มันกินนะฮะพอมันกินเสร็จปุ๊บเนี่ย ระยะห่างแกปตรงเนี้ยมันก็จะห่างขึ้นห่างขึ้น ทำให้คุณต้องเสียดุมล้อ เป็นไงฮะเจ็บปวดไหมฮะแทนที่คุณจะเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกเนี่ยถ้ามันสึกหรอว่าคุณต้องเปลี่ยนดุมล้อเนี่ยผมว่ามันก็เกินไปนะดุมล้อมันก็หลายตังค์ใช่ไหม หลักการคือผ้าเบรกอาจจะต้องนิ่ม มันจะต้องสึกได้ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนผ้าเบรกถูกกว่าเปลี่ยนดุมนะครับ อย่างดุมอย่างผ้าเบรกหลังเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใส่ของแท้เลยนะครับ ของยามาฮ่ามันก็จะมาพร้อมสปริงเห็นไหมฮะ สปริงใหม่ก็จะไม่ล้านะครับผ้าเบรกก็ เป็นเนื้อมาตรฐานของศูนย์นะครับก็จะไม่กินดุมนะครับแต่ผ้าเบรกดรัมเนี่ยบอกเลยว่าอายุการใช้งานยาวนานมาก บอกเลยนะฮะเน้นย้ำเลยยาวนานมาก หลักแบบ 2-3 หมื่นโลอะไรเงี้ยบางคนยังใช้ไม่หมดเลยเพราะว่าการขี่รถถ้าถูกวิธีแล้วเนี่ยเราใช้ Engine Brake เนี่ย เราจะ ใช้ผ้าเบรกน้อย โอกาสที่ผ้าเบรกจะสึกหรอมันก็จะน้อยลงนะครับ ก็ แนะนำให้ใช้ของแท้นะครับ ใครที่ขี่ SR ตัวหัวฉีดหรือตัวคาบูอะไรเงี้ยผ้าเบรกหมดก็แวะมาได้นะครับผมมีจำหน่ายก็มีเบิกเผื่อไว้ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอกมันนานมากเนี่ยเก่าเก็บจนเก่าเลย นะครับ ก็ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องผ้าเบรก ถ้ามันเป็นดิสเบรกก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะฮะรอสักพักหนึ่งผมว่า จะให้ จะนำเข้าหรือจะสั่งมาขายเดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งอยากได้ Membo หรือ Nexter ฮะลองดูว่าเขาจะทำราคาได้ เร้าใจไหม ถ้าราคามันถูกๆเนี่ยก็ อยากให้ใช้เพราะว่าตัวอื่นอย่างอะไรอะเดโทนาหรืออะไรพวกนี้มันมีความแข็งเยอะมันกินจานดิสเบรกนะเนี่ยเดี๋ยวผมมีตัวอย่างจานดิสเบรกที่มันถูกผ้าเบรกแข็งๆกินให้ดูนะฮะ อันนี้เป็น จานเบรกในแบบของเรานะฮะ อันนี้เป็นจานของ Honda CB 500 CB 500X นะฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ยขอบมันมีความหนากว่าตัวจานนะครับก็คือ ผ้าเบรกมันมีความแข็งกินซะจน จานเบรกมันสึกเข้าไปนะครับ มันสึกเข้าไปแต่พวกนี้มันก็มีหลักการอยู่นะครับวิธีการวัดว่า มินิมัมมันอยู่ที่เท่าไหร่ โดยที่เขาจะเขียนไว้ที่ขอบตรงนี้ฮะบางคนนี่ยังไม่เคยดูเลยนะฮะเห็นไหมฮะเขียนไหม มิล TH นี่คือ thick คือความหนานะครับ4มิลนะครับถ้าหนาต่ำกว่า4มิลก็คือแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นจานติดรถ นี้ก็ให้มาของดีนะฮะ Sunstar นะครับเพราะฉะนั้น พิจารณาเลือกใช้ผ้าเบรก Aftermarket หรือว่าผ้าเบรกตัว Genuine ให้เหมาะสมกับรถเรานะครับ อย่าประหยัดแบบไม่เข้าท่านะครับอย่างตัวเนี้ย ซื้อมาทั้งดุมเป็นผ้าเบรกเทียบมา แต่ผมเวลาผมใช้ผมก็จะใช้ผ้าเบรกแท้นะครับ อันนี้เราถอดไข รถไปเราก็ใส่ของดีๆให้ลูกค้าไปจะได้ไม่มาว่าผมทีหลัง นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เรื่องผ้าเบรกพิจารณาใช้ผ้าเบรกแท้ผ้าเบรก after market ที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับ ชอบใจคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไลค์โพสต์ไลค์เพจร้านไลค์ทุกอย่าง เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ